สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ใส่ถุงมือเตรียมที่จะทำไอ้นี่จ้ะทำเห็ดชุบแป้งทอดจ้ะ <coughs> จอยจะทำเห็ดชุบแป้งทอดนะ สไตล์ไทยจ้ะแบบเผ็ดๆอ่ะนะ จอยใส่น้ำลงไปในนี้ กะปริมาณเอาจ้ะเราทำมากทำน้อย จอยก็ใส่น้ำเย็นผสมกับพริกแกงจ้ะพริกแกงเผ็ดหรือเพื่อนๆจะตำเองก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้นะพริกแกงเนี่ยจ้ะจอยจะใส่เพราะจอยอยากให้มันมีรสชาติเผ็ดๆสักหน่อย จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวเจ้าหรือแป้งโกกิก็ได้จ้ะมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ใส่ไป ไม่มีก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์จากนั้นใส่ผงชูรสลงไปจ้ะไม่ผงชูรสก็ใส่รสดีนะมีอย่างใดอย่างหนึ่งใส่ลงไปเลยจ้ะใครจะใส่น้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวหรือซีอิ๊วฝาเขียวก็ได้จ้ะจอยมีซีอิ๊วฝาเขียวจอยก็จะใส่ซีอิ๊วฝาเขียวลงไปจ้ะไข่ไก่1ฟองจ้ะแล้วจอยมีเกล็ดขนมปังด้วยนะเพื่อนๆใส่เกล็ดขนมปังแล้วใครจะซอยใบมะกรูดฝอยลงไปก็ได้จ้ะไม่มีก็ไม่ต้องใส่จากนั้นก็นำเห็ดลงไปคลุกเคล้าจ้ะจอยจะเอาประมาณนี้จ้ะคลุกเคล้าไปจ้ะถ้าแป้งเหลวไปก็เติมแป้งข้าวเจ้าลงไปอีกนะเพื่อนๆนะเนี่ยประมาณนี้จ้ะก็ให้เขาประมาณนี้นะเพื่อนๆนะให้เนื้อแป้งมีความหนืดติดกับเห็ดอย่าให้แบบว่าเป็นน้ำโจกนะมันเพราะว่าเดี๋ยวเกล็ดขนมปังเขาจะไม่เกาะกับเห็ดจ้ะ จากนั้นนี่คือเกล็ดขนมปังจ้ะ จอยก็จะเอามาทำอย่างนี้จ้ะนะ แล้วก็นำไปทอด เหมือนกับเราทอดไก่ทอดปลานั่นแหละจ้ะ ประมาณนี้ แล้วเราก็นำลงไปในน้ำมันที่เดือด ที่ร้อนแล้วนั่นแหละจ้ะใส่ลงไปเลยตอนนี้เลยได้จ้ะทอดไปจนกว่าจะเหลืองกรอบจ้ะ เมนูแรกของเห็ดอันนี้ แต่ว่าจอยก็พอนึ่งเสร็จจอยก็กินเล่นอยู่จ้ะเพื่อนๆ ก็อร่อยดี คือชอบอยู่แล้วไงเห็ดแบบนี้ มีโอกาสจอยจะไปเก็บอีกจ้ะ จอยเห็นมีหลายที่อยู่อันนี้ก็สุกแล้วจ้ะ นี่หน้าตาเขาก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆนะ สุกแล้วอะก็เอาออกใส่ในถาดจ้ะ ให้น้ำมันเขาสะเด็ดน้ำมันอ่ะเพื่อนๆ เหมือนปลาเนาะ เหมือนชิ้นปลาเลยเพื่อนๆดู เหมือนเราเอาปลาชุบแป้งทอดอะจ้ะ เราชอบเมนูอะไรเราก็นำมาดัดแปลงเอาจ้ะอ้าว เสียงหม้อข้าวดีดละ นี่จ้ะเสร็จแล้วจ้ะนะ ทอดเห็ดจ้ะเห็ด ที่จอยเก็บมานั่นแหละเพื่อนๆ ทอดอย่างนี้เลยจ้ะ ใส่เกล็ดขนมปังมีน้ำจิ้ม นี่จ้ะมีน้ำจิ้มไก่เนาะถ้าไม่มีน้ำจิ้มไก่ก็น้ำจิ้มบ๊วยก็ได้จ้ะหรือไม่ก็ซอสพริกศรีราชาหรือไม่ก็ซอสมะเขือเทศก็ได้เพื่อนๆหน้าตาเป็นอย่างนี้จ้ะเดี๋ยวจอยจะชิมให้ดูเพื่อนๆ
นี่จ้ะ ทอดเห็ดทอดกรอบจ้ะ ถ้ามันเย็นแล้วมันก็ไม่กรอบหรอกมันจะกรอบแต่ตอนที่ ไอ้ร้อนๆอยู่เพราะว่าเห็ดเขามีน้ำนะเพื่อนๆขนาดจอยเอาไปนึ่งก่อนที่จะมาชุบแป้งทอดเขาก็ยังแบบมีน้ำอยู่จ้ะเนี่ย กินได้นะเพื่อนๆนะจอยกินให้ดูแล้วแล้วจอยเมื่อเช้าจอยกินไปเยอะด้วยนึ่งเสร็จก็หยิบเข้าปากเข้าปากอันนี้มาทำเมนู ที่จอยชอบจ้ะก็อย่างนี้แหละ เนื้อจะแน่นหวานจ้ะ กลิ่นหอมจ้ะเหมือนเราทอดไก่อะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะนะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย